มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเอมกับน้ำนะคะใครคือเอมใครคือน้ำแนะนำตัวซี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมนะคะ จาก True AF11 ค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำสุดสวยนะคะ จากบ้าน True AF11 ค่ะ
ค่ะโอเคตอนนี้เราก็อยู่กันนะคะในเพจของ TrueMove H 4G Plus นะคะ with เอมและน้ำค่ะ
เอมน้ำ
วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันใช่ไหมคะเอมน้ำ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะบอกเลยวันนี้นะคะ ก็พวกเราก็จะเป็นคู่จิ้นจากบ้าน AF ก็มาทำกิจกรรมร่วมกันกับแฟนๆ
ค่ะ
TrueMove H 4G ค่ะ
ใช่แบบ Exclusive เลยจริงๆ แล้ววันนี้กิจกรรมที่มีเนี่ย เราจะมีของรางวัลให้ด้วย
ถูกต้องค่ะนะโอ้ย
โอ้ยพูดตื่นเต้นอ่ะ
ของรางวัลจะบอกเลยว่าแฟนๆต้องกรี๊ดเพราะว่าพวกเราเองยังอยากได้เลย
โหต้องกรี๊ดเลยค่ะ
ถูกค่ะนี่เลย
ถ้างั้นบอกเลยนะคะของรางวัลนะคะจากเพจ TrueMove H 4G Plus นะคะก็คือ
คือ
อะไรคะคือปลอกหมอนพร้อมกับลายเซ็นค่ะของเอมและน้ำนะคะ
ไอ
เพราะฉะนั้นวันนี้แฟนตัวจริงนะคะที่ดูไลฟ์อยู่ในเพจนะคะห้ามพลาดเลยเพราะนอกจากของรางวัลพิเศษอันนี้แล้วเนี่ยเรายังมีของรางวัลพิเศษจากเพจ TrueMove H 4G Plus ให้ด้วย
ก็คือแบบนอนฝันดีมีเราอยู่ข้าง
ค่ะใครที่อยากนอนกับเอ็มก็ปิดหน้าน้ำไป ล้อเล่นล้อเล่น
หรือปิดหน้าไปเลยสองคน
ปิดหน้าไปเลยใช่พลิกไปเลย
ถ้าจะหลับฝันดีมากขึ้นหรือเปล่า
แต่จริงๆก็นอนข้างๆพวกเราก็ได้ค่ะ
ๆ อ่า
โอเค
อ๋อโอเคนี่มีพลายกระซิบมานะคะบอกว่าของรางวัลพิเศษที่ทางเพจ TrueMove H 4G Plus จะมอบให้นะคะก็คือบัตรชมคอนเสิร์ตVirgin นะคะทั้งหมด6รางวัลค่ะ
6 รางวัล
6 รางวัล
3 รางวัลค่ะขอโทษค่ะ6 ใบ3 รางวัล
สามรางวัล 6ใบ
อ๋อก็คือเขาจะไปคนเดียวไม่ได้เราไปดูคอนเสิร์ต
โห ไหว
ด้วยคู่เพราะว่านี่เป็นคอนเสิร์ตคู่จิ้นไอ้
ไปคู่ จิ้นเราจะไปกับคู่จิ้นหรือคู่จริงก็ได้นะ
แล้วคอนเสิร์ตคู่จิ้นมีใครบ้างคะในครั้งนี้
คอนเสิร์ตคู่จิ้นนะคะจะมีไม่ใช่ค่ะจะมีตั้งแต่รุ่น8ค่ะก็คือพี่เต๋าพี่คชานะคะเป็นคู่จิ้นเรียกว่าสีปึก 5 ปีแล้วนะคะลงมาก็จะเป็นคู่จิ้นที่
มีแต่เอ็มน้ำค่ะ อ่า อ่า
หนูก็อยู่กับเขาแล้วก็รู้สึกเขากัดกันตลอดเวลานะคะคู่นี้ก็จะเป็น brightness
เป็นคู่กับ อ่า
มีความกัดมีความน่ารักซ่อนอยู่ค่ะแล้วก็จะมาถึงคู่ที่สวยที่สุดในคอนเสิร์ตครั้งนี้ ก็จะเป็นคู่เอมน้ำนะคะ AF11 ค่ะและน้องเล็กสุดน้องใหม่ล่าสุดแกะกล่องค่ะคือน้องมาริวกับน้องเบนค่ะก็เป็นริวจินะคะเป็นน้องใหม่ที่มีความซ่ามีความแบบ
เบนมาริว เขากำลังซนเขาออกมาใหม่ก็แบบไอ้ไอ้ไอ้ไอ
เขากำลังซนก็เรียกว่า วัยซน ใช่ก็จะมาจากบ้าน
้
AF11 ค่ะ
12 12 12
12เริ่มเบลอค่ะ 12ใช่แล้วค่ะก็4คู่ด้วยกันก็ใครที่ชนะเนาะก็จะได้รางวัลไปดูบัตรคอนเสิร์ต
วันที่ 18 มิถุนายนนี้นะคะที่ทันเดอร์โดมบอกเลยว่าจริงๆแล้วบัตรหายากมาก
โอ้โห พลาดไม่ได้เลย
ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ใช
บัตรยิ่งบัตรเฉพาะบัตร
่
5,000 บาท Exclusive
โอ้โห 5,000 บาทนี้ยากแล้วยากแล้วตอนนี้อยากให้ทุกคนไปซื้อบัตรกันได้เลยค่ะ
ค่ะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันแล้วก็จะแถมบัตรด้วย
ใช่แต่ว่าทีนี้นะคะปลอกหมอนเราก็จะมีเพียงแค่2อันเท่านั้นนะคะใช่เพราะฉะนั้นจะต้องดูอย่าดูเฉยๆนะคะร่วมกิจกรรมกับทางเพจด้วยแล้วกันนะคะลูกเพจทั้งหลาย
อ๋อ ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดีแล้วนะคะเราก็จะมา เลือกเกมกันเรามีทั้งหมด 4 เกมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เอมและน้ำนะคะ พร้อมกับลูกเพจเนี่ยจะได้เกมอะไรไป แต่ว่าตอนทายเนี่ยนะคะว่าใครเป็นผู้ชนะเนี่ยรบกวนใส่แฮชแท็กของน้ำโชว์หน่อยอ่ะของน้ำเป็น hashtag TrueMove S 4G plus แล้วก็
นี่ค่ะ True Move S 4G Plus
underscore น้ำนะคะถ้าใครที่เชียร์
แนมแนม
น้ำอยู่นะคะอามาที่เอมบ้างนะคะ
อันนี้คือแฮชแท็กของเอมค่ะ
ไหนดูซิเป็น hashtag TrueMove S 4G plus underscore เอมค่ะ AIM นะคะ
AIM ก็จะเป็น2ทีมแบ่งกันเป็นชัดเจนไปเลยวันนี้นะคะ เราก็จะมาเป็นเหมือน battle กันนิดหนึ่งระหว่างทีมเอมกับทีมน้ำยังไงก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันนะคะ ใครที่เชียร์น้ำติดแฮชแท็กเอมใครที่เชียร์เอมติดแฮชแท็กเอมค่ะ
เอ๊ะ
ค่ะ
เอาใหม่สิคะเอาใหม่สิคะเอาใหม่ค่ะ
เอาไปค่ะใครที่เชียร์น้ำก็สามารถติดแฮชแท็กตามนี้ได้ underscore น้ำนะคะ True Move H 4G plus underscore น้ำส่วนใครที่เชียร์เอมนะคะ
น้ำ ค่ะ 4G Plus
True Move H 4G plus underscore M อย่าลืมตัวนี้นะคะแฮชแท็กด้วยค่ะ
น้ำค่ะ น้ำค่ะ น้ำ
ส่วนใครเชียร์คู่อื่นนะคะที่หน้าค่ะ
ใครที่เชียร์คู่อื่นแต่สามารถร่วมเล่นเกมกับคู่เราได้ก่อนเลยค่ะลองดู
เฮ้ยก็เผื่อได้บัตรคอนเสิร์ตเลยไม่ต้องรอคู่ไหนเล่นคู่
ใช่แต่ถ้าได้หมอนไม่อยากได้เอามาให้หนูค่ะ ถ้าเขาเล่นเกมแล้วได้หมอนไง
ข้ามไปนะคะมุกเนี้ยมันไม่ผ่านข้ามไป
โอเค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 ค่ะเราจะมาเริ่มเล่นเกมดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะงั้นเรามาจับเกมกันดีกว่าพร้อมไหมคะน้อง
ย่า
พร้อมค่ะ
ๆโอเค อะไรนะโอเค
มีอะไรบ้าง
สี่เกมของเรานะคะก็จะมีเกม Heart Attack นะคะเกมที่สองคือ Guess the Word ค่ะ
Guess the word.
Yes เกมที่สามนะคะชื่อว่า Love Robot นะ คะและเกมสุดท้ายชื่อว่า
Love robot.
Hidden Spot ค่ะ
Why hidden spot?
ไว้
Hidden spot.
แปลไม่ออกสักอันเลย
อยากเล่น เป็นอันไหนอยากเล่นอันไหนเท่าที่ฟัง
หนูอยาก
ยังไม่บอกเราต้องให้ดูจากชื่อก่อน
แปลก่อนได้ไหม
heart attack ก็แบบว่าหัวใจเต้น
หัวใจหัวไม่ใช่ฮะแต่ว่าหัวใจ
ล้มเหลวแล้วแหละหัวใจ heart attack ไง heart attack แบบว่าเจอคนที่ถูกใจมากแล้วแบบเธอปังมากเธอใช่มาก
อ่า
อันนั้น guess the word ก็คือทายคำใบ้คำ
Guess the word แปลว่าแขกมาหาคำ
แล้วแต่ค่ะ อันที่สาม
Love Robot
love robot รักหุ่นยนต์รักหุ่นยนต์
หุ่นยนต์รักหุ่นยนต์รัก
และอันที่สี่ hidden spot อันนี้น่าสนใจมากนะคะ คือจุดซ่อนเร้น <laughs> หรือจุดลับๆเย้จุดลับ
โอ้ฉันอยากให้เธอได้เกมนี้จังเลย
จุดลับเหรอคะ ไม่น่าดีมั้ง เธออยากได้เกมอะไร
เฮ้ยดูสิดูท่าเต้นก็รู้แล้วอ่ะอยากได้จุดซ่อนเร้นค่ะ <laughs> นี่ไลฟ์อยู่
ค่ะ น่าเกลียดค่ะ
อ่ะแล้วเอมคะอยากได้เกมอะไรคะ
เอ็มอยากได้ค่ะ
จุดซ่อนเร้นเหมือนกัน
ไม่อยากได้ heart attack เพราะว่าเจอคนที่แบบชอบแล้วก็จะ
เอ
ซีดใจ
แล้วสองคนชอบกันไหมคะ
อ
เอ้ย เขินทำไม
ถามตรงๆนี้
เขินทำไมเขิน
เขิน
ทำไมอะ
ทำไม
ทำไม
คะ
เขินทำไม
อ้าวเราต้องนิดหนึ่งนิดหนึ่งอันนี้เขาเป็นกิจกรรมแบบ exclusive
ชอบเราก็พูดไป
เออ
ชอบเราก็พูดไป
อ่ะไม่เสียเวลานะคะตอนนี้เราก็สี่เกมของเราพร้อมแล้วนะคะเรามาจับกันวันนี้ใครจะเป็นตัวแทนในการจับไม่รู้
ค่ะ เป่าย
ยิงฉุบีสิแป๊บนึงนะคะอ่ะมาแล้วกลับมาแล้วนะคะ
อ่
เดี๋ยว
อ่ะพร้อมแล้วค่ะ
า
เอมแล้วกันนะคะ
สี่ซองนะคะอ่ะเอ็มเป็นคนจับค่ะ
น้ำอยากได้จุดซ่อนเร้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
5 4 3ค่ะ แน่ใจนะคะแน่ใจนะคะเรื่องของอะไร
ยังอันนี้แหละค่ะอันนี้แหละค่ะ
โอเค มาแล้ว
เล่นเต้นเต้นเต้น ดันตันตันตันโอเค
อย่าลืมนะคะแฮชแท็กนะคะถ้าเกิดว่าเชียร์น้ำนะคะก็แฮชแท็ก
ติดนะคะทุกคน
TrueMove H 4G Plus นะคะ underscore น้ำนะคะแต่ว่าถ้าใครเชียร์เอมก็
ตายแล้ว
TrueMove S 4G Plus underscore เอมค่ะ
โอ้เก๋มาก
อ่ะไหนมาดูซิเกมคืออะไร
ไม่น่าพูดเลยค่ะ
โชว์ซิ5 4 3 Heart Attack นะคะ
คือชื่อเกมไม่เท่าไหร่ค่ะหนูอ่าน description แล้วหนูแบบ
วีดเหรอไหน
อะไรนะ
วีดมากอะวีด
เอาใหม่อ่านอะไรนะ
วีดเหรอ อ่ะเล่า
description
อ่านคำบรรยายข้างล่างทีนี้
รายละเอียดของเกมยังไงเล่าที
อ่านสิ
คู่จิ้นแต่ละคน จะต้องทำยังไงก็ได้ให้อีกฝ่ายใจเต้นแรงให้ได้มากที่สุด ในระยะเวลาที่กำหนด
Inner ด้วย inner
ถ้าใครทำให้อีกฝ่ายใจเต้นแรงได้กว่าได้คนนั้นจะชนะไปแต่ถ้าทำให้ใจเต้นแรงไม่ได้เราก็จะมีเกมแก้มือ
แรงๆ โอเค
มือ
แต่กติกาก็ต้องเป็นที่
ค่ะ
เรากำหนด
พี่กำหนด อ๋อแล้วเราทำอะไรก็ได้ในเกมนี้
ตายแล้ว
ก็คือสั่งให้แบบทำอะไรก็ได้ให้แบบใจเต้นแรงแล้วทีนี้คือถ้าสมมุติเอ็มใจเต้นแรงกว่าเราจะชนะ
แล้วตอนนี้เอ็มเต้นแรงแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยอยู่ใกล้เราหัวใจเต้นแรง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตื่นเต้น
เอา เอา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 แล้ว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 
มา
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าเกมนะคะเดี๋ยวเราจะวัด ระดับความเต้นของหัวใจที่ปกติกันก่อนแต่ว่ากติกานะคะสำหรับผู้ชมเพื่อชิงของรางวัลของเราในเพจนะคะผู้ที่กำลังชมไลฟ์ของเรานะคะแต่ละคู่ถ้าใครทายว่าใครชนะเนี่ยจะได้สิทธิ์ลุ้นเป็นผู้โชคดีเพื่อรับของรางวัลจาก TrueMove H ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เครื่องวัดหัวใจของเราพร้อมแล้วทาดา ไม่เห็นนี่นะคะก็จะเป็น ชื่ออะไรนะ True อะไรนะ Heart Rate Free นะคะนี่
ตอนนี้เห็นไหมอ่ะอ๋อเห
เห็น
็น
ยังไม่ขึ้น
แล้วทีนี้ หนูก่อน อันนี้เราจะวัด
อ่ะเป็นน้องเอน้องน้ำก่อน
น้ำก่อน
น้องน้ำเวลาวัดนี้เขาจะให้เอานิ้วแตะที่เซ็นเซอร์ข้างหลัง
ใช่แล้วแต่ค่ะปกติของน้องน้ำคือเท่าไหร่ดูสิเธอมีหัวใจไหมอ่ะ
ไม่มีหัวใจน้ำคน
หรือเธอไร้หัวใจ
เอาที่สบายใจเลยนะ
ยัง ไอ้ไม่ได้ tie-in ใช่ปะ
tie-in เพลงค่ะ
อ๋อไม่อยากพูดมากเลยกลัวหัวใจเต้นแรง
อย่างนั้นยังปกติ
น้ำห้ามหายใจนะรู้ยังกลัวหัวใจ
ตอนนี้นะคะใครที่ทายนะคะว่าเป็นเอมหรือน้ำเนี่ยนะคะก็อย่าลืม hashtag TrueMove S 4G plus underscore แล้วตามด้วยชื่อของคนที่คุณ เชียร์ด้วยนะคะ
มีคนบอกน้ำชนะอยู่แล้วแหมมั่นใจเหลือเกิน
หนูว่าหนูตายแล้วค่ะพี่
งอน
หนูว่าหนู
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
เอาใหม่ให้เอ็มวัดก่อนไหม
อ่ะ
อุ้ยตายแล้วมีคนบอกว่าเธอหัวใจอยู่ที่พี่เอมว่ะ
โอ้ไว้
เออ
ใช่เราหรือเปล่านะ
ยังไง
ถ้าฉะนั้นยังไงหนูก็ชนะสิทั้งนั้นอ่ะ
เพราะอะไร
ฮะเพราะหัวใจที่เธอ
เอ้ย เดี๋ยวอย่านะเดี๋ยวเราคิดจริงนะ
หลงน้ำทำไมน่ารักขนาดนี้
ได้แล้วของเราได้แล้ว
อ่ะได้ไหมคะ อ่ะงั้นเป็นวัดที่น้ำเอ้ยวัดที่เอมก่อนก็ได้จ้ะ
หนูไม่ได้หน้าเหมือนกันขนาดนั้นนะคะ
<laughs>
อ่ะ
แซวเนาะ
ยังไงยังไง
ไงล่ะเมื่อกี้ยังวัดได้อยู่เลยมาแล้วมาแล้ว
อะไรยังไงได้ไหมคะ
มาแล้วมาแล้ว
ค่ะมาแล้วค่ะ
มาไหมคะไหนมาอวด
มาแล้วมา
เทโชว์กล้องนะคะแป๊บนึงนะคะ
ซิ
อุ้ยทำไมหัวใจเต้นแรงแล้ววะ ต้อง
อัน
คือเมื่อกี้
อย่างนี้
นี้เป็นหัวใจของใครเป็นหัวใจของตัวเองหรือเป็นหัวใจของเขา
ของเอมค่ะหัวใจเขาก็อยู่ที่ตัวเขาค่ะ
อ๋อของเอม เออ
คือเมื่อกี้หนูวัดอะ แล้วหนูก็ตกใจ
ของเอมนะคะตอนนี้ก่อนเล่นเฮ้ยยังไม่ได้เล่นเลย118ค่ะ
118นะคะนี่จังหวะหัวใจนะคะ
118นะคะหัวใจเอมเต้นเร็วแล้วนะคะ ลองของน้ำค่ะ อันนี้ค่ะลองเถอะเราเธอลองดู
ไหนอ่ะ ไหน
หนูลองนะฮะเดี๋ยวขอแปะ
อ๋อ
หนูว่าหนูต้องมีปัญหาแน่ๆเลยอะ
ฉันบอกแล้วเธอคือคนที่ไร้หัวใจ
เธอทาบมันไว้นานๆก่อนเธออย่าเพิ่งเอาออก
ชี่เชื่อไหมเวลาหนูเดินเข้าเซเว่นแล้วมันไม่หลองอะ
ผีแล้วแหละไม่ใช่คน
อะไรพี่ คือทุกคนอะ
อุ้ย หนูว่าน้ำไม่ปกติค่ะคือ เดี๋ยว
ไหนดูซิ
นะเราดูว่าตอนแรกบอกเลยว่าเราเข้าใจว่าเราต้องแบบแพ้แน่ๆเพราะเราเป็นคนแบบใจเต้นเร็วดูของน้ำนะคะโชว์ค่ะ
ว่าเขาหมดเลย
135
ตื่นเต้นแล้ว
เธอตื่นเต้นหรอ
เออตื่นเต้นแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
หัวใจ
อันนี
น้ำตื่นเต้นหรอ
เธอเต้น 135
้คือร่างกาย แบบ
พี่ปกติหาหมอค่ะแนะนำไปหาหมอค่ะ
ทำไมอ่ะ
จริงๆค่ะ
จริงๆหัวใจคนปกตินี่แค่แบบ80-90เองนะคะ
แต่เราจะเอามาลบกันใช่ไหมคะ
เอาเรามาลบเธอไม่ใช่
ไม่เอาหัวใจก่อนกับหัวใจหลังมาลบกัน
พี่คะถ้าหนูทำให้น้ำแล้วน้ำหัวใจเต้นเหลือ90หนูทำไงคะ
ก็ส่งโรงพยาบาลค่ะ
คือแบบว่าแต่เต้นแรงๆอยู่พอหนูเล่นปุ๊บ อย่างนี้เลย
อ้าวมาพลทหารใครจะเล่นก่อนคะ
ใครเล่นก่อนคะ
ใครจะเล่นก่อนคะ
นี่จะทำอะไรอ่ะ
เอาเตรียมจะยิงฉุบ
ไม่ได้เล่นหินเล่นสอน
ไปยิง
โอเคค่ะมาค่ะ
มาไหนฝึกกันทีว่าใครจะสามรอบเลยใช่ไหมได้
สามรอบ
มา
ยันยิง
ใครแพ้หอมแก้มนะ
โอ้ยหอมไม่ได้เลีย
โอเคยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบเงา
หนึ่ง
โอเค
ยันยิงอะไรนะ ไม่เคยเล่น
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบเริ่ม
แล้วทีนี้หัวใจเต้นแล้วเนี่ย
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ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 
จะตกอีก
อ๋อหนูหัวใจเต้นแรง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเมื่อกี้ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
สามใครที่สามก่อนไม่ใช่หรอโอเคโอเคน้ำชนะน้ำอยากเล่นก่อนหรือให้เล่นก่อน
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวที่บ้านเคยเล่นไหมยิงฉุบอ่ะ
เคยอ่ะเร็ว
หนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ต้องเป็นหนูละค่ะเขามีแค่สองคน
งั้นหนูเดี๋ยวหนูคิดก่อนนะ
อ่า โอเค
เดี๋ยว ยังไม่ได้คิดถ้าให้เอ็มเล่นก่อนแล้วหนูสักมาให้งั้นหนูยอมโดนเล่นก่อน
เอายังเหรอ หนูเล่นก่อนใช่ไหมคะ
เอ้ย
แต่ว่าก็คือเอมจะต้องเป็นคนทำให้
หนูหัวใจเต้นแรง
น้ำหัวใจเต้นแรงใช่ไหมอ่ะพี่มีเวลาให้2
นะฮะ
นาที
ค่ะ
นะคะให้ตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่ง พร้อมแล้วบอกด้วย
ยังไม่พร้อมค่ะ
อ่ะ
ดูกล้องดูกล้องดูกล้องก่อน
ทำอะไรก็ได้อะคะ
คิดก่อนก็ได้เตรียมพื้นที่ไหม
ทำอะไร
เตรียมพื้นที่ไหม
เธอต้องการโต๊ะเก้าอี้ไหมถ้าเธอไม่ต้องการ
อ่า โอเค ทำไงก็ได้ให้เธอหัวใจเต้น
เออ
ทำไงก็ได้มีแบบมีไกด์ไหมคะ
อ่ะเราสามารถทำได้หมดเลยอย่างเช่นวันนี้เราก็เตรียมกุลิโกะไว้ให้เผื่อเธออยากกินแท่งเดียวกัน
หนูทำไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ อื
หรือ
ม
หรือ
วิดพื้น
วิดพื้น
ซิทอัพ
ซิทอัพเธอสั่งให้เขาทำได้หมดเลยเอมอันนี้เป็นอำนาจอยู่กับเราแล้วแต่ว่าเธอมีอำนาจวิเศษนี้เพียงแค่2
เต้นเต้น
นาทีเท่านั้น
โอเคค่ะ
เอาละค่ะมีคนบอกว่าให้มองตา
โอ้สบายนะแม่เนาะ
มีอันอื่นไหมคะ
ยังไม่เริ่ม
อ่ะ
เอาลูกเขาจับเวลายังคะ
โอเค
ยังค่ะ
ยัง
พร้อมไหมคะ
อ่ะพร้อมยังคะ
คิดออกไหมยังคะ
ไม่ออกแล้วค่ะเดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็มา
มาเอง
อ่ะงั้นพี่จับเวลาเลยนะคะ
เอง
ค่ะ
เดี๋ยวนะพร้อมนะคะ พร้อมนะคะ
หนูไม่ทำได้ไหมคะ
หนูไม่ทำไม่ได้ค่ะ
ก็อยู่เฉยๆอะไร
อ๋อ
เอาละคะหนึ่งสองสาม เวลาเริ่มเดินแล้วนะคะ
เอาอะไรเนี่ยอ่ะเราวิดพื้นก็จำ
แต่ก่อนจะ
ก็ซ้ำค่ะกี่ทีคะกี่ทีกี่ที
50 ทีแล้วเร็ว หนึ่งเร็วเร็วดิสองเร็วสามสี่
อ๋อ
ห้ามโกงค่ะสปิริตค่ะสปิริต
20 ทีห้าหกเจ็ดแปดเร็วเร็วเร็วเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ลงไปลงไปนอนลงไปนอน ลุกขึ้นยืน ปรบมือ เอาทำให้เต็มที่ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะเต็มที่ค่ะ
ทำให้เต็มที่ค่ะทำ
โอเคโอเคโอเค
จริงจังค่ะ
ให้เต็มที่ค่ะ
โอเคค่ะพี่เจ้าค่ะ
จริงจัง
เต้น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 
หนูปวดฉี่ค่ะ
ลงไปนั่งค่ะ
ลงไปนั่งค่ะ
ยืนขึ้น
ยังค่ะ
ลงไปนั่งค่ะ
พี่หนูตายก่อนเกมต่อ
ยืนขึ้นค่ะลงไปนั่งค่ะ ยืนขึ้นค่ะทำอะไรดีอะสงสารรอนั่งนั่งนั่ง
อ๋อ
โอ้ จิ้มจะดี
ไหนจับจับได้ดิ
มาเล่นดิ
ไม่ค่อยเร็ว นั่งนั่งทำอะไรดีอะ
หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วนะคะเอม
อ๋ อ
จะอมขนตาหนูค่ะ เฮ้ย อะไรนะเอาใหม่สิ
เอาไปด้วย
เธอเมาส์ฉันเหรอ
พี่คะมันแกหูหนู
ไม่ได้กัดอย่ามาโม้หรือเปล่า เราไม่ทำเลยเลย
อ๋อ
เหลืออีก30 วินะคะ
อ๋อ อ๋อเร็วๆสู้ๆนะ เราคิดไว้เต็มไปหมดเลย
ตายแล้วอ่ะ
เราคิดเอาไว้เต็มไปหมดเลย
น้ำคือนิ่งมาก
ใช่หนูเป็นคนมีสมาธิค่ะ
น้ำคือไม่มีความใดๆ
เป็นคนมีสมาธิ
อ่ะกระโดดตบกระโดดตบ เร็วๆดิเต็มที่ดิโอ้โหไม่เต็มที่เลยอ่ะ เร็วเร็วเร็วเต้นเต้นเต้น
10 9 8 7 6 5
เฮ้ยเดี๋ยวคุณกลับไปเดี๋ยวกลับมาดู
4 3 2 1หมดเวลาค่ะ
พี่วัดเลยค่ะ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 
วัดเลยค่ะวัดเลยค่ะเครื่องวัดอยู่ไหนคะเครื่องวัดค่ะ
พี่วัดเลยค่ะพี่วัดเลยค่ะพี่วัดเลยค่ะ
เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะ
หนูเหนื่อยกว่าอีกค่ะ
จะบอกว่าตอนนี้ถ้าวัดหัวใจฉันนะก็คงตื่นเต้นไม่พอไม่แพ้กัน อุ้ยมีคนบอกว่าพี่เอ็มกินหูพี่น้ำทำไม
ไม่ได้กินค่ะน้ำก็เวอร์ค่ะ อุ้ย หนูว่า
หนูว่ามันลดนิดนึง
มั่วมากค่ะมันมั่วค่ะหนูไม่เชื่อค่ะว่าหนูจะไม่มีประสิทธิภาพขนาดนี้ค่ะ
แล้วมันยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
เหนื่อย
หรือว่าที่หนูสงสัยจะเป็นจริง
ว่า
หนูไม่ใช่คน
แต่กล้องนี้เป็นกล้องพิเศษนะมีเซ็นเซอร์
อ้าว เอาใหม่อีกรอบไหม
อ่ะเอาใหม่สิเอาใหม่สิขยับนิ้วขยับนิ้ว
เป็นคนมีปัญหากับทุกอย่างตลอดเวลานะเราอ่ะ
อ่ะเอ็มตอบสิคะเขาถามว่าเอ็มยอมน้องหรือเปล่าคะ
คือเขาอ่ะ
หนูเหนื่อยเองค่ะหนูเหนื่อย
ใช่เขาหาจุดอ่อนของตัวหนูไม่ได้
อืม
อืม
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ยังไงคะ
หรือต้อง
ดูแววแล้วพี่แพ้แน่เลย
พี่คะ
มันไม่ขึ้นเลยค่ะ
ว่าหนูตายจริงๆอ่ะ
ขยับนิ้วมาเยอะๆขยับนิ้วมาเยอะ
ไหนดูซิไหนดูซิ หายใจอยู่หรือเปล่า
มัน
มาแล้วนี่ไงนี่ไง
ๆใจเย็นดิ
ถามสิ อ๋อ
131
มันมาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง มันจะสุดของมันเองใช่ไหม
แย่มากอ่ะหนูไร้ประสิทธิภาพมากอ่ะ
เท่าไหร่คะไหนดูซิหยุดหรือยัง
แป๊บนึงนะคะ ยังไม่
ยังไม่อยู่เลย
มันต้องรอให้วงกลมครบใช่ไหม
ใช่
แป๊บนึงนะคะแฟนๆทุกคนนะคะก็ เมื่อกี้สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเหนื่อยขนาดนี้นะคะ
ระหว่างนี้
ค่ะ
พี่เอมผายปอดค่ะ
หนูว่าหนูตายจริงๆค่ะพี่ เฮ้ย
เฮ้ยจะมาแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาแล้วนะคะ
น้ำกำลังเก็บอาการอยู่ใช่ไหม
อ่า
อ่ะไหนดูซิเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่คะ
ลอย
ไหนอวดซิ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
100 เท่าไหร่อ่ะ110คือ
ลอย
คนลูกเพจอ่ะคือใจเต้นกว่าเธออีกอ่ะ
เฮ้ย ทำไมมันกากไม่ขนาดนี้
อ่ะ
ตายแล้วเหนือใช่ไหมคะอ่ะเย้ฮะ
อ่ะ
หายไป25เลยนะ
มันหายไปไหนของหัวใจเธออะ
ติดลบติดลบติดลบได้
บอกเลยนะว่า เธอโดนแน่เลยอ่ะเอมฉันมีความรู้สึกว่าเขาไม่ปราณีเธอยังไงไม่รู้
โอเคปะต้องไม่โอเคโอเคปะ
พลทหาร
พร้อมนะคะ จะกดสตาร์ทแล้วนะคะ
ค่ะ
หนูว่าไม่มีการผิดพลาดในการจำค่ะ
เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะคุณ
ค่ะ
ทำไมขนตายาวจัง
อ้าวเป็นทหารลงขนตายาว
บ้าเลย
พูดครับด้วยพูดครับ
ทหาร สวัสดีครับ
พร้อม1 2 3สตาร์ทค่ะเริ่ม
เฮ้ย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 ทำงานอยู่รู้ไหม
เวลาเดินนะคะ
โอเคโอเค
ต้องเริ่มจากการทรมานร่างกายก่อน เอาอยู่ไหน เดี๋ยวเราโทษเลย
โอ้
นี่
น้ำ
เวลา
น้ำ
เดี๋ยวพลทหาร เวลาเขามาเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าอะไรนะเข้ากองทัพเหรอเขาไม่ให้ใส่ต่างหูมาเนี่ย เอ๊ะแล้วมันอะไรมันอะไรมันอะไร
บอกว่าไม่ชอบไม่เล่น
ไม่อะไรนะ นี่มีอะไรจะบอก
ไม่เอาไม่ต้องบอก
เวลาอยู่ที่นี่เนี่ยนี่เป็นกองทหารค่ายพิเศษทำอะไรมันนี่ต้องมีเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ความลับเราหมด
นะ
นี่ขับหัว
ไม่ไหวแล้ว
เอาเริ่มนั่งอะไรกระโดดตบ20
1 2
เนี่ย ไม่ต้องจะทำงาน
5 6 7
1 นาทีแล้วนะคะ
9 10โอ้ย12
อ่ะก็ลงไปแตะพื้นลงไปแตะพื้นอ่ะขึ้นมากระโดดแฮ่แฮ่อ่ะกระโดดกระโดดแฮ่แฮ่ขึ้นมาหน่อยกระโดดแฮ่ อ่ะน้องได้ข่าวว่าถนัดเต้นพลทหาร
ค่ะ
อ่ะเต้นเลยมา one two three four ไม่เต้นอะไร อย่างนี้ต้องเต้นนี้ต้องเต้นเซ็กซี่เต้นเร็วๆด้วย
บอกเลยไม่เซ็กซี่
เต้นเร็วๆด้วย อย่าโดนทำโทษใช่ไหมพลทหารได้
ไม่เอาไม่เล่นหูไม่เล่นหูไม่เล่นคอ
ทำไมอ่ะที่เมื่อกี้ยังมีคนเล่นเลยอ่ะ
โอ้
โอ้เด็กๆนะฮะ
ติดเลยไม่ได้ติดเลยไม่ได้
มานั่ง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 
ตอนนี้ทุกคนสงสารเอมมากนะคะ และ เหลือเวลาอีกประมา
นะ
ณ
เดี๋ยวเราจะนวดให้นะ
อ่ะเราดูดีๆนะ
10 วินาทีสุดท้าย 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะอ้าววัดค่ะเครื่องวัดค่ะ
เหนื่อยไหม
วัดเลยค่ะวัดเลยค่ะ
วัดเลยค่ะเร็วๆๆอ่ะเราไปเราไป
โอ้ยสบายอันนี้สบายมาก
อ่ะ โทษ เร็ว อย่าช้าๆอย่าช้าๆดีล่ะ
อุ๊ยไม่โดน
ตายละมีคนบอกว่าเสียงเอมเย้ายวนมาก
เร็วๆอย่าขี้โกง ขี้คิดถ้าสมมตินะมีแฟนแล้วแบบแฟน
ว่า
อะไรเธอทำอะไรล่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังฟินกันหมดแล้วนะคะแน่นอนว่าหลังกล้องก็ฟินเหมือนกันตลกมาก
เอาจริงป้าคือตอนนี้กูไม่ไหวเลย
วิน เอ็มสามารถเสียได้เป็นชั่วโมงตอนนั้น
ผ่านโอ้ยโทษค่ะ โทษค่ะ
คือยังไงตายเหมือนกัน ตายเหมือนกัน
อุปกรณ์เต้นเหมือนกัน
น้อง หัวใจทำงานเลยดิ
เต้นเต้นเต้นนี่ไง
อย่าลืมนะคะร่วมชมและคอมเมนต์ทายผู้ชนะนะคะระหว่างไลฟ์นะคะว่าเป็นเอมหรือน้ำนะคะพร้อมติดแฮชแท็กด้วยนะคะ
ทำงานก่อน
TrueMove S 4G Plus นะคะถ้าเกิดว่าเชียร์เอมก็ underscore และเอมนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเชียร์น้ำก็เป็น underscore น้ำนะคะ
นะคะยังไงก็เราสามารถรับฟังเพลงเอาที่สบายใจได้ในแอป TrueMove H
ใช่ True Music
True Music
ครับ
ใช่ TrueMove H เครือข่าย 4G ที่แรงที่สุดในประเทศไทย เห็นไหมพี่ต้องจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแหละตอนเนี้ย
8 second
ฮะ
8 more seconds.
8 second left แปลว่า8วินาทีทางซ้าย
หนูเรียนที่ไหนจ๊ะเนี่ย หนูเรียนที่ไหนจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บซี่โครง
อ้าวครบหรือยัง8 วิหรือยัง
ยังเอาใหม่เอาพี่จับดี
เอาใหม่จับเองชี้หน่อยดูซิ
มันแบบว่าไปไปมามามันบอกว่า
ๆไปไหนอ่ะก็อยู่ที่เดิมนะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ
แค่แตะๆนะคะ
มือสั่นนะเนี่ย
นี่ทำเป็นปะเนี่ยเกิดมาในยุคไหนรู้จักโทรศัพท์ไหมรู้จักเครือข่ายที่ดีที่สุดในประเทศไทยไหม TrueMove H 4G Plus
ทำอะไรเป็น ทำอะไรเป็น เดี๋ยวเมื่อกี้เธอก็เหมือนกันเธอก็ทำไม่ถูกเหมือนกัน
พรีเซนเตอร์หล่อมาก
โอ้แพ้อะ
เท่าไหร่คะไหนดูซิ
คือหนูเหนื่อยค่ะ
คือไม่มีเธอไม่มีทางชนะเราอยู่แล้วเราติดเธอทำเราติดลบอะ
กระดาเท่าไหร่เอ่ย122นะคะ
122 ตอนแรกเท่าไหร่คะ
ตอนแรกเท่าไหร่คะ
108เออ
118ดูเหมือนหนูจะทำเป้าได้น้อยนะคะ แต่คนที่ทำคนอื่นติดลบ20กว่าเนี่ยต้องคิดแล้วแหละ
แต่ จริงๆเอาละค่ะเพราะฉะนั้นผู้ชนะในวันนี้นะคะได้แก่คชาค่ะคชามาไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือน้ำค่ะเย้ นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เชียร์น้ำนะคะก็ติดตามผลได้ในเพจของ TrueMove H 4G Plus นะคะโดยการ search นะคะ Facebook นะคะ True Move นะคะแล้วก็เคาะวรรคแล้วก็ H นะคะก็จะเจอเพจแล้วก็เดี๋ยวจะประกาศผลในวันพรุ่งนี้เวลากี่โมงคะ โอเคก็ไปติดตามเอาละกันนะคะ
ไม่ ออกไปมันไม่มีที่สำหรับผู้แพ้
โอ้โห
8 second left 8 นาทีทางซ้าย
แปลว่าอะไรนะเอ็งจะก็เลยแปลว่าอะไรนะขออีกที
8 วินาทีทางซ้าย
เราถ้าไลค์อะ
8 วินาทีที่ถูกต้อง
ไลค์แปลว่าชอบ
เอาเหรอคะ
อ๋อไลค์
เฮ้ย
อ่า
อะไรที่แปลว่าขวาอะไรที่แปลว่าถูกต้องนะคะ
เหมือนถ้าเอมไลค์น้ำเพราะว่าเอมชอบน้ำไงโอ้ยเอาปากสั่นทำไมหนาวเหรอ
เฮ้ย ตื่นเต้น
เอาละค่ะ
โอ้ยเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะไหนบอกความรู้สึกที่เล่นเกมกันวันนี้สิคะว่าวันนี้รู้สึกไงกันบ้าง
เหนื่อยค่ะ คือเอ็มว่ามีการผิดพลาดกันทางเทคนิคเล็กน้อยค่ะ คือจริงๆแล้วหัวใจน้ำอาจจะเต้นเร็วกว่านั้น แต่ว่าน้ำเขามีทริคในการขยับนิ้วเป็นมุม 75 องศา มันเลยทำให้หัวใจเต้นไม่ถูกต้อง
75 องศานี่ประมาณไหน
อืม
แล้วแต่ <coughs> ค่ะ ก็ไม่เป็นไรเกมสนุกสนุกค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่ซีเรียสค่ะ
สำหรับนะคะ
สำหรับหนู
สำหรับหนูนะคะมันเป็นการยืนยันถึงความ กากของยูอะ
กากอะไรอ่ะ
กากมากๆเลยอะ
กากอะไรอ่ะ
คนเรามีอะไรไม่มีแม้แบบ2 นาทีที่แบบให้เขาออกกำลังกายแล้วหัวใจเขาลดไป20 กว่า
มันบอกว่ามันการผิดพลาดทางเทคนิคทำอะไรได้อ่างอ่ะอ่ะอ่ะไม่อ่ะ
อ่ะนี่ก่อนจากกันนะคะเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยอยากจะเห็นอะไรฟินๆจากคู่นี้นะคะเอมกับน้ำนะคะ
ค่ะ
เราแบบมีทิ้งท้ายด้วยความฟินให้กับแฟนคลับนิดนึงได้ไหมคะ
ความฟินเหรอคะ ทำอะไร
เตรียมเป็นท่าเตรียมพร้อม
ดูเหมือนว่าน้ำจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วเกิดการตั้งท่าเกิด
ทำอะไร
เป็นท่าเตรียมพร้อม
ขึ้น
ทำอะไรคะ
โอเค
นี่เราต้องขายของแล้ว
ขายของอ่ะทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
เร็วๆ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ต้องขายของให้ทุกคนมาดูคู่จิ้นเราแล้วก็จะบอกเลยว่าคู่จิ้นเราเนี่ยเป็นคู่ที่จิ้นแล้วฟินปุดปุด
อ่ะ พูด
อ่ายังไงยังไง
เพราะว่า เราอ่ะเป็นผู้หญิงที่ครบเครื่องเป็นผู้หญิงที่สามารถเป็นได้ทั้ง
ไม่ใช่ว่าเก่งนะไม่ใช่ว่าร้องเต้นเก่งครบเครื่องถึงด้านไหน
ครบเครื่องก็มีพริกไทยกระเทียมพริกป่นเรียบร้อยอ่ะครบเครื่องในทุกด้านเราสามารถเป็นผู้หญิงให้คุณได้เป็นผู้ชายให้คุณได้
โอเคแล้วแต่ ค่ะ ค่ะ แล้วแต่วันใช่ป่ะเธอแล้วแต่
เป็นอะไรให้คุณก็ได้ทั้งนั้น
ถูกต้องค่ะ
หรือว่าเป็นอะไรให้กันเองก็ได้ ยังไงนะคะอย่าลืมมาดูคอนเสิร์ตคู่จิ้นของเรานะคะทั้ง8คนเต็มที่มากๆพูดเลยแต่ว่าที่เด็ดที่สุดก็ต้องเป็นคู่นี้แล้วแหละ
เอ็มนำ
ทาดาแล้ววันนี้เราจะลาไปกับภาพหวานๆนะคะ
หวานมาก ต้องจุกกัน ที่ไม่เซ็นเซอร์เลย
ไม่เซ็นเซอร์ค่ะ
มันต้องแบบใกล้ๆแล้วไอ้แล้วกด N นะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ต้องงั้น
ไม่ค่ะเพราะตอนนี้ทุกคนกำลังฟินกันมากเลยนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีกับพี่จูดีล่วงหน้าด้วย
ฝากคอนเสิร์ตนิดนึงเร็วเร็วเร็ว
วันที่ 18 มิถุนายนนี้นะคะเวลาเริ่มเปิดประตูคือ5 โมงเย็นก็อยากให้ทุกคนไป standby แล้วกินข้าวให้พร้อมนะคะ 18 มิถุนายนนี้ที่ Thunder Dome ค่ะก็อยากจะให้ไปร่วมสนุกกับคู่ของเราและอีกหลายๆคู่บอกว่าจะบอกเลยว่าวันนี้ไลฟ์เสร็จเราก็มีซ้อมกันอีกคือจะบอกว่าซ้อมหนักมากแล้วก็ทุกคนขนโชว์เด็ดออกมา
ค่ะ
อย่างคู่พวกเราก็จะขนความเป็นผู้หญิงออกมาให้มากที่สุดก็จะมีความเซ็กซี่ความแซ่บความอะไรอย่างนี้ให้ผู้ชมได้ดูกันนะคะรับรองเลยว่าเห็นทั้งความฟินเห็นทั้งความสามารถและมีทั้งเดี่ยวคู่รวมทุกอย่างมีทุกอย่างจริงๆค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ รอบเดียวเท่านั้นนะคะไม่ว่าคุณจะชื่นชอบใครชื่นชอบหนึ่งคู่หรือมากกว่านั้นทุกคนออกเท่ากันออกเยอะทุกคนไม่มีใครแบบว่าเฮ้ยพี่ที่รักเราหายไปไหนเฮ้ยน้องที่รักเราหายไปไม่มีเราออกตลอดเวลาคือถ้าสมมุติทุกคนเล่นอยู่เราก็จะเดินเล่นอยู่ข้างล่างแต่ทุกคนก็จะอ่ะก็แก้ให้หน่อยไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ ครับผม อ้าวไม่ได้ฟัง
เอาโถอันนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะงงค่ะ ว่า
อ่ะ ยังไงคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไร
เอาเป็นว่าอย่าพลาดเลยดีกว่าหนูดู
หนูกำลังงงอยู่
list เพลงแล้วคิดว่า หนูว่าเราก็ต้องพอกันแค่นี้เพราะว่าเอ็มไม่ไหวแล้วจริงๆ
ได้แต่ก่อนจะไปพี่ขออย่างหนึ่งนะคะวันนี้เราต้องตามใจลูกเพจนิดนึงเพราะเขาบอกว่าอยากจะให้นะคะ
ค่ะ
น้ำนะคะหอมแก้มเอมนะคะ
โอ้ โห
โอ้ยตายแล้วแต่ว่าในเรื่องจะอนุโลมเหลือแค่เป็นจุ๊บนิ้วโป้งเอาไปแตะแก้มละ
ย
ได
กัน้
ค่ะ
นะคะ
มีค่าตัวให้เพิ่มไหมคะ
ไม่มีค่ะเดี๋ยวเลี้ยงเรือแปงนะคะ
เออ อะไรอ่ะ
เอาละค่ะ อ่ะจะไปแล้วนะคะ 1 นาทีสุดท้ายนะคะ
สวยจังเลย
นี่เอาแน่นๆแน่นๆกว่านี้ขอแน่นกว่านี้
อุบาทค่ะทุกคนคะน้ำลายเต็มแน่เลยค่ะดูสิคะไม่โอเคค่ะ
ขอเน้นเลยค่ะขอเน้น
ไม่โอเคค่ะ น้ำลายเต็มเลยค่ะ
ตัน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 
จุยเอาละค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอบคุณนะคะ True Move S ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเอสค่ะ
และติดตามนะคะ ผลของผู้ชนะได้ในวันพรุ่งนี้ในเพจของ True Move S นะคะ
คือเอมค่ะ
4G Plus นะคะ
ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ